สวัสดีครับ มื้อนี้ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ไลฟ์สดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าตะคอใต้นะครับ ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 18 นะครับ ของเดือนพฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ ตอนนี้มื้อนี้ก็ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสนะครับ จัดงานบูรพาจารย์ หรือว่างานปฏิบัติธรรมนะครับ บูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่พันธ์ กัลยาโณนะครับ ผู้เพิ่นมาสร้างวัดตะคอใต้ตรงนี้นะครับ วัดป่าตะคอใต้นะครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตไลฟ์สดให้พี่ให้น้องของเฮาเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ กำลังพาญาติธรรมนะครับ เดินจงกรมภาวนารอบสระนะครับ สำหรับรอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ แล้วก็แฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพจของพ่อใหญ่ ผอ. บรรลุนะครับ เอาภาพอันสวยงามนะครับ กับบรรยากาศ ถ้าใครไม่ได้มานะครับ ก็เบิ่งทางเพจนะครับ ทางยูทูบของพ่อใหญ่ ผอ. บรรลุนะครับ ก็เก็บภาพสวยๆ งามๆ เก็บภาพที่น่าประทับใจนะครับ ไว้ให้ลูกให้หลานของเฮาได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ได้มานะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่จัดงานบูรพาจารย์ หรือว่างานบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้ที่วันที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อีกปี 2569 นะครับ ก็สิจัดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คือคงสิเป็นเอาเดือน เป็นเดือนกุมภา ประมาณวันที่ 7 วันที่ 7 วันที่ 8 นะครับ ของเดือนกุมภา เพราะว่าจัดเดือนนี้มันมีฟ้าฝนชลทานเนาะนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ สำหรับนี่ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ สระมาให้พี่น้องของเฮาได้ชมกันนะครับ โมทนาสาธุนำกับคุณแม่ สู้ๆ คุณแม่ นี่ คุณพ่อเป็นผู้ล้างท้ายนะครับ คุณพ่อ สาธุ ว่ามันหนักไป นักนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ รอบๆวัดป่าตะคอใต้นะครับ เคยได้มาครั้งแรกนะครับ เคยได้มาครั้งแรกนะครับ มา เยี่ยมหลวงปู่พันธ์กัลยาโณ นะครับ เมื่อปี พ.ศ. 2558 นะครับ 58 มาครั้งแรก นะครับ ก็มาเห็นหลวงปู่พันธ์นี่อยู่ องค์เดียวนะครับ ที่ ตั้งวัดอยู่นี่เนาะนะครับ ได้รู้จักพระอาจารย์ ศักดิ์ นะครับ ที่เพิ่นพามานะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ อยู่ในความดูแลของ พระอาจารย์สงบนะครับ สิริวิชโย นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ กระจายกันมาอยู่นะครับ หรือว่า มาให้มาอยู่ รักษาข้อวัตรข้อปฏิบัติ นะ ของปฏิปทาของหลวงพ่อ แม่ครูบาอาจารย์ นะครับ สำหรับสาขา หรือว่าอยู่ในความดูแลของพระอาจารย์ สงบนะครับ ก็มี หนึ่งวัด เขาถ้ำหินลาดนะครับ ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ สาขาที่ สองก็คือวัดป่าทุ่งหัวช้างนะครับ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับ สาขาที่สามนะครับ ก็คือวัดป่าภูกระแต อยู่อำเภอเพ็ญ อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ นั่นก็คือพระอาจารย์ศักดิ์ และก็ ครูบา อานะครับ ที่อยู่วัดป่าภูกระแต นะครับ แล้วก็ สำหรับวัดป่าตะคอใต้ นะครับ ก็ให้อาจารย์โก หรือว่าอาจารย์ไพวัน นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเสริฐนะครับ ที่มาอยู่ดูแล ต่อจากหลวงพ่อนาย ต่อจากหลวงปู่พันธ์ นะครับ ก็ มีญาติโยมชาวพี่น้อง นะครับ ทางตะคอใต้นะครับ ก็ให้ความต้อนรับเป็น อย่างดีนะครับเนาะ อันนี้คือสระน้ำนะครับ ตั้งแต่ เพราะหลวงปู่พันธ์เพิ่นสร้างไว้นะครับ คือสระน้ำ ว่าสระน้ำหม่องนี้ก็ประมาณ 15 ไร่นะครับ ที่ให้สัตว์น้ำได้อยู่กันนะครับเนาะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> อยู่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับ บ่ปลอดภัยนะครับ บ่ได้เสี่ยงกับอันตราย ถ้าอยู่หม่องอื่นนี่สิมีเสี่ยงอันตรายกับผู้ที่หาอยู่หากินนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่ในสระนี่ตลอดปลอดภัยดีนะครับ ในสระนี่ มาปีแรกก็เห็นหลวงปู่พันธุ์นะครับ ที่เพิ่นสร้าง ที่มองเห็นไกลๆ เนาะนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าให้เบิ่งนะครับเด้อ ซูมเข้าให้เบิ่งนะครับว่า เนี่ยต้นโพธิ์ ที่มีต้นโพธิ์อยู่กลาง เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ ต้นโพธิ์ตรงนี้เนาะ ไหนตรงไหนซื่นไหนเนาะบัดนี้ นี่เกาะตรงเนี้ย ถูกต้องนะครับ ตอนนี้รอบที่สี่แล้วนะครับ รอบที่สี่แล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พาญาติโยมเดินจงกรมนะครับ รอบนี้รอบที่สี่แล้วนะครับ ก็นำโดยหลวงพ่อเอกหรือว่าอาจารย์เอกนะครับ ที่อยู่วัดป่ามุตโตไทยนะครับ อยู่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ หรือว่าเขาใหญ่เนาะ ผู้ที่นำหน้า องค์ที่สองนั่นก็คืออาจารย์โกนะครับ ที่อยู่วัดป่าตะเคอใต้นี่แหละครับ วัดปัจจุบันนี่เนาะ แล้วก็องค์ที่สามนั่นคืออาจารย์คิดนะครับ ที่อยู่วัดป่าทุ่งหัวช้างนะครับ มื้อนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มาฮอดแล้วเนาะ สำหรับพระอาจารย์ศักดิ์นะครับ อาจารย์ศักดิ์ ศักละเศรษโถนี่นะ ผมก็จำฉายาเพิ่นบ่ได้นะครับเนาะ พระอาจารย์ศักดิ์ เพิ่นก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ มาจากวัดป่าภูกระแต อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพิ่นก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงก็ไปฟังธรรมนำกันนะครับ ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันนะครับ มื้อแลงนี่ได้ยิน สิได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่อยู่วัดหลวงพ่อบุญมีนะครับ หลวงพ่อบุญมีที่คงที่เคยได้ยินชื่อนะครับเนาะ วัดป่าดอนยานางนะครับ เพิ่นสิมาแสดงธรรมให้ได้ฟังกันนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับ เป็นวันที่ 19 วันที่ 19 เดือนพฤษภานะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับมื้ออื่นเป็นวันที่ 19 นะครับ สำหรับช่วง เที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปก็สิเป็นพระอาจารย์มหาใจ เขมจิตโตนะครับ มาแสดงธรรมให้พี่น้องชาวตะเคอใต้ได้ฟังกันนะครับเนาะ ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหาใจนะครับ เขมจิตโตนะครับ วัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานครนะครับ เพิ่นได้มาแสดงธรรมให้เฮาได้เบิ่งกัน ให้เฮาได้ฟังกันนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับ ขอโทษขออภัยหลายถ้าใช้ศัพท์บ่ถูกเนาะนะครับ เพราะว่าตื่นเต้นนะครับ ที่เป็นบุญ แล้วก็ดีใจนำพี่น้องของเฮานะครับ ที่ชาวตะเคอใต้นะครับ ที่เพิ่นจัดงานปฏิบัติธรรมแรกนะครับ สำหรับวันที่ 17 18 19 20 นะครับ ทั้ง 3 คืน 4 วันนะครับ สำหรับวัดป่าตะเคอใต้ ตอนนี้กำลังเดินมานะครับ กำลังสิรอบสระแล้วนะครับ เป็นรอบที่ 5 นะครับ กำลังสิมาเนาะ ผมก็รออยู่นี่ซะก่อนนะครับ อีกโดนเติบอยู่จั่งสิมานะครับ ก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อคืนนี้นะครับ มื้อคืนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้มาเทศนาให้พี่น้องของเฮาฟังนะครับ ชาวตะเคอใต้นะครับ แล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง บ่ว่าสิเป็นทางบ้านโนนสีคูน บ้านใกล้เรือนเคียงทางอำเภอห้วยแถลงนะครับ มื้อคืนนี้ก็ได้ฟังด้วยความเมตตาของพระอาจารย์จารึกนะครับ ที่เดินทางมาจากจังหวัดตราดนะครับ มาแสดงธรรมให้พี่น้องของเฮาได้ฟังกันสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมานะครับ สำหรับคืนนี้ คืนวันที่ 18 นี้ก็สิแม่นเป็นหลวงพ่อบุญมีนะครับ มื้ออื่นก็เป็นอาจารย์มหาใจ เขมจิตโตนะครับ วัดชนะสงครามนะครับ แล้วก็เย็นนี้นะครับ ก็สิเสร็จจากเดินจงกรมแล้วนะครับ ก็สิได้เข้าไปฟังโอวาทของพระอาจารย์สงบ สิริวิชโยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามนะครับ ทางเฟซหรือว่าทางยูทูบของพ่อใหญ่ ผอ. บรรลุนะครับเนาะ เดี๋ยวสิลงยูทูบไว้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากจะฟังเทศน์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็เข้ามาเบิ่ง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ ผอ. บรรลุนำแหน่เด้อนะครับ ตอนนี้รอบที่ 5 นะครับ กำลังมาแล้วนะครับ กำลังเห็นมาแล้วเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ติดตาม เอาบุญเอากุศลมาฝากนะครับเนาะ เฮาบ่ได้มา เฮาเบิ่งยูทูบซื่อๆ นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ หรือว่าโมทนาสาธุนำเนาะ กดสาธุนำก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องญาติธรรมของเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ให้ความเมตตาติดตามนะครับ ของพ่อใหญ่ ผอ. บรรลุเนาะ ขออนุญาตงดเสียงจักหน่อยนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กายซะก่อนเนาะ เว้าเป็นคติธรรมจักหน่อยเนาะ เพิ่นว่านี่ละนะครับ ชีวิตคนเรานะ เมื่อมีชีวิตอยู่สร้างคุณงามความดีไว้นะครับ ชีวิตของคนเราอย่าประมาท เพิ่นว่าสิ่งที่ผิดพลาดมาถือว่าเป็นบทเรียน สิ่งที่พากเพียรก็คือละผล สิ่งที่ช่วยคนนั้นก็คือปัญญา สิ่งบูชานั้นก็คือบุญคุณนะครับ สิ่งค้ำจุนนั้นก็คือพ่อคือแม่ หาชมได้ยากนะครับนะ ภาพประทับใจสวยงามนะครับ วันนี้ดีใจนะครับ มีคุณพ่อของมหาปายนะครับ มาเดินจงกรมด้วยวันนี้ พร้อมด้วยคุณแม่นะฮะ คุณพ่อวิเชียร สุขมี ผู้อะไรนะ พ่อวิเชียร วรรณกูลนะครับ ขอโทษขออภัยลืมชื่อ แล้วก็คุณแม่บุญชู วรรณกูลนะครับ คุณพ่อแม่ของพระอาจารย์มหา อ๋อ คือว่าทันหมู่เนาะนี่ เร่ง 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 สาธุ สาธุนะครับ นี่แหละ คุณพ่อเซียนนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ 2 แล้ว อ่ะ สู้ๆ อ่ะ สาธุนำเพิ่นเด้อ